วิธีการทอผ้าไหม วิธีการทอผ้าไหมต้องทำด้วยใจอันมุ่งมั่นด้วยมีปัจจัยสำคัญสลับซับซ้อนขั้นตอนหลากหลายก็ว่าเส้นไหมน้อยๆจะมาเรียงร้อยแต่ละเส้นเรียงรายจะเพิ่มพูนผ้าผืนหนึ่งได้ต้องภาคเปลี่ยนด้วยใจใส่ความงดงาม คนอีสานบ้านเฮานี่หนอ คนอีสานบ้านเฮานี่หนอมากด้วยฮักหุ้มห่อห่วงใยลูกหลานแฝงไว้ในหลายรูปการส่วนหนึ่งสอดประสานไว้ในผืนผ้า ได้รับอุ่นอายไกลใจเมื่อลูกหลานเล่นได้หุ้มห่อกายาเหมือนพ่อแม่โอบกอดทุกครามอบใส่ผืนผ้า ฮักด้วยจิตวิญญาณ ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่ะ ลูกหลานให้ฟังแม่เด้อล่ะความหักในโลกาใสสีเท่าพ่อแม่หักเกิดจากใจมอบให้ลูกคักแท้ คักแท้ไว้คักแท้คักแท้บ่แปรเปลี่ยนส่วนลึกใจลูกแสงตะวันแสงดาราจำไว้สองแก้วตาดวงใจอย่าลืมคำแม่สั่งผู้อื่นหักเจ้ากวงกลัวผืนหนังผู้อื่นสั่งเจ้ากวงกลัวผืนผ้าคุณบิดามารดาเอาผืนดินแผ่นฟ้า แผ่นฟ้าไว้แผ่นฟ้าแผ่นฟ้ามาเทียบเท่ายังบ่ถึงให้ลูกหวนคำหนึ่งถึงวันข้างหน้าวันพ่อแม่รับลาสิ้นบุญจากไป สิ้นก็โศกับสบาย เก็บไว้เบิ่งต่างหน้า ให้ลูกทั้งสองหักษา ความดีไว้
20 ปีที่เราไม่ได้เจอกัน ตะวันคิดถึงแม่นะครับ ตะวันอยากจะกอดแม่สักครั้งหนึ่ง ตะวันจะพาแม่กลับบ้านครับ
แม่จ๋า โซอยากทอซิ่นเกาะโซ่ให้ได้คือแม่ แล้วก็อยากฮ้องกลอนลำให้ม่วนๆคือแม่จ้ะ
แม่งั้นเหรอ เธอเรียกแม่รุ่งอรุณของฉันว่าแม่ แต่เธอเป็นเด็กกำพร้าไม่ใช่เหรอเทียนโซ่
แม่สอนโซ่ทอซิ่นเกาะโซ่แหน่เด้อ ได้บ่
ท่อสิ่งก่อส่งให้ลูก
<laughs> แม่ต้องฝึกทอซิ่นเกาะโซ่ดูๆเด้อเพื่อว่าความจำของแม่สิกลับมาคันแม่จำซุคนได้โซ่สิพาแม่กลับไปบ้านแม่จันสี
แม่รุ่งอรุณความจำเสื่อม เธียรโซ่เรียกแม่รุ่งอรุณว่าแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว